สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants vs Zombies Fusion นะคะ เรามาดูกันว่าเราเล่นถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ตรงนี้เราเล่นจบไปหมดแล้ว เรามาขึ้นที่ตรงนี้ใช่ไหม ten Flag Challenge แสดงว่าเราจะต้องเล่น สิบ รอบเลยทีเดียว โอเค เรามาเริ่มกันนะคะฝั่ง Day เออ แต่ว่าพี่ปุ๊กอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าอันเก่าที่พี่ปุ๊กเลือกนะคะ มันยากเกินไป เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้มันง่ายลงหนึ่งระดับแล้วกันนะ พี่ปุ๊กไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้สามารถฟิวชั่นได้แบบเต็มที่เลยหรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน แต่จากหน้าปกมันมีตัวอันนี้ผสมกับทานตะวันด้วย พี่ปุ๊กก็เลยจะเอามาด้วยค่ะ ก็คืออย่างนี้เลย พี่ปุ๊กปิดเสียงไว้นะคะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันมีคนรัสเซียเอามาทำแบบให้มันติดลิขสิทธิ์ไงทุกคน คือเขาไม่ใช่คนสร้างเกมนะ แต่เขาเกมเอาเพลงของเกมนี้ไปร้องอ่ะ แล้วเขาก็ไปอ้างว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอ่ะ ซึ่งมันน่าโมโหมากเลยทุกคน ฉันโดนลิขสิทธิ์ เฮ้ย มันยิงออกมาเป็นดวงอาทิตย์ แล้วดวงอาทิตย์ก็เด้งกลับไปว่ะ ทำไมฉันเพิ่งมาสังเกตอะไรแบบนี้ตอนนี้เนี่ย <laughs> เล่นไปจนจะจบเกมแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้นะคะ เอาอันนี้ลืมลืมลดลดขั้นลดขั้นมาหนึ่งหนึ่งระดับนะคะ เอาอันนี้สองเลนนะคะ Pea Shooter สามหัวสองเลน เฮ้ย เฮ้ย วางไว้ข้างหน้าดีกว่า วางไว้ข้างหน้า แล้วก็วาง chomper ดักหน้า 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 อ่ะ เดี๋ยวกลับมาอันนี้ก่อน ใส่พริก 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 โอ้โห ต้องใส่พริกสามอัน สอง เออ ทำไมสองอันแล้วมันหลับวะ <laughs> ทำไมสองอันแล้วมันหลับอ่ะ เออ จริงด้วย ต้องใส่สามอันมาถึงจะตื่น แล้วก็พริกใส่ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ปึ๊บ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เท่านี้ถือว่าใช้ได้ใช่ปะ เล่นสิบ ไม่แน่ใจว่าสิบ flag นี่ อ๋อ ในเกมเดียวกันเลย ในเลเวลเดียวกันเลย แต่ว่ามีสิบ flag อ่ะ โอเค โอเค ดังนั้น ฉันทำอะไรต่อดีวะ พี่บุ๊กเอาของขวัญใส่เนี่ย แล้วมันจะแปลงร่างเป็นตัวเนี้ย โอเค ตูม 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 เออ งงว่ะ ใส่อันที่สองแม่งหลับ เฮ้ย แรงอยู่นะเนี่ย นี่ผสมอะไรไม่เป็นใส่ของขวัญไปก่อน <laughs> เดี๋ยวมันก็เป็นเอง เอา เอาแตงโม กับตัวนี้มาผสมกันให้มันเด้ง เออ เป็นการการซอมบี้อีก step หนึ่ง ปึ๊บ เฮ้ย มันเดินมาถึงมะเนี่ย เหมือนจะเดินไม่ถึง ใส่ให้เต็มเลยค่ะ จากนั้นทำไรเฟิลดีกว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่เข้าไป เอ้ย เรื่องการเงินนี่ไม่มีปัญหาอะไรกับเรา ฮึบ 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 อ่ะ ใส่ของขวัญสุ่มไปเลยค่ะ โอ้โห สุ่มแบบนี้ก็ชนะเลยสิ สุ่มแบบนี้ก็ชนะเลยนะ ข้างบนเป็นไรเฟิลระเบิดอ่ะ โอเค พี่บุ๊กถอน ถอนตัวนี้หน่อย สองตัว จะวาง วอลนัท ให้สวยงาม แล้วก็ส่งซอมบี้ไปด้วย โคตรเทพ ทุกคน ฉันโคตรเทพมาก ใส่แตงโมไป เพื่อความสวยงาม แตงโมผสมพริกค่ะ รู้สึกแบบนี้จะแบบร้อนร้อนร้อนยังไงก็ไม่รู้นะ อ่ะ ฉันได้ยินเสียงไมเคิลแจ็คสันมา ปึ๊บ หรือว่าเล่นให้ยากๆไปเลย อ่ะ จบ จบพอดีค่ะ สิบ flag นะคะ ต่อไป สิบ flag ช่วงกลางคืนนะ อ่า พี่ปุ๊กจะเล่นสายเห็ดนะคะ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเห็ดมันต้องมาแรง ทานตะวัน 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 โอ๊ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ทานตะวัน ตายบ่ ตายปะเนี่ย ฉันคิดถูกหรือเปล่าเนี่ย ที่ใช้ตัวนี้เนี่ย อืม กลับไปดีกว่า รีบๆกลับไป รีบ รีบกลับไป รีบๆกลับไป รีบๆกลับไป โอ้ย กลับไปเถอะ เฮ้ย ทำไมมันยากวะ อ่ะ เออ เฮ้ย มันยากอะทุกคน เดี๋ยว ตูม ตัวนี้กลับไป ทำไมมันยากจังวะ โอ้ย ตายแล้ว เนี่ย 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 ดูพื้นดิ เป็นรูหมดแล้วเนี่ย ลืม ลืมเรื่องการเงินสนิทเลยนะ ตูม กลับไป เฮ้ย ตูมอีกทีนึง โอ้โห เดี๋ยว ใช้แข็งละ ใช้แข็งละ เริ่มดีละ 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 แตกไปหนึ่งแถวอะ เกือบตาย อ่ะ ใช้ระเบิดนี่ละค่ะ ใส่ทุกอันเลย โอเค จากนั้นพี่บุ๊กใส่ตัวนี้ในทุกๆเลนแล้วนะคะ โอ๊ย โอ๊ย นี่ก็เร็วเกิน เดี๋ยว เดี๋ยว ฮึบ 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 โอ้โห สโลว์ ฮึบ ฮึบ ทุกคน โหดว่ะ เกมมันโหด เดี๋ยวแป๊บนึง ใจเย็นๆ รับของขวัญ โอ้ย ตกใจหมด ฟ้าไม่ทัน พูดไม่ออก บอกไม่ถูก ตูม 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 โอ้โห ไม่ได้การ ไม่ได้การ เฮ้ย เลนนี้ ตูม ฮึบ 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 ไม่ ไม่ได้ดูทางซ้ายแล้วค่ะ ดูขวาอย่างเดียว โอเคไหม อ่ะ วางน้ำค่ะ จะได้โดน damage ทุกตัว ใส่เข้าไป จากนั้นทำหนามให้เป็น slow ใช่ไหม เออ ติด slow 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 เสร็จ หนามมันใส่อะไรได้บ้างนะ นอกจาก slow เนี่ย ถ้าอย่างนี้ แล้วก็ใส่ของขวัญเข้าไป อันนี้หนามเผ็ด ใส่ระเบิดได้ไหมหนาม หนามใส่ระเบิดไม่ได้ ฮึบ ปึ๊บ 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 ใส่ของขวัญ ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกคนฉันบอกเลยว่าเกมนี้นี่มันโหดมาก จริงๆ ยังไม่หมดอีก ผ่านไปครึ่งทางนะคะทุกคน โอเค เริ่มสวย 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 แค่ตรงนี้ก็มาไม่ถึงแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามันเทพเมื่อไหร่เนี่ย ไอเห็ดคอยาวเนี่ยมันเทพเมื่อไหร่มันก็เทพ เทพเลย ใส่ของขวัญได้ไหม ไม่ได้แล้วนะ ในนี้ อ้าว อะไรวะเนี่ย เออ ไหนๆก็มาก็แตงโมมาเลยแล้วกัน เอามาแตงโมเด้งค่ะ เด้ง อันนี้ อีโวได้อีก อ้าว ใส่ไม่ได้ อ๋อ โหดไหมทุกคน โหดแล้ว นี่ตัวนี้นะคะ พี่ปุ๊กจะใส่ เห็ดหลงไหล มัน มันใส่เพิ่มเข้าไปไม่ได้แล้วอะ อ๋อ ใส่ได้ ฉันใส่ผิด โอเค เต็มแมปแล้วค่ะ ไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ย ปล่อยเลยค่ะ ฟรีสไตล์ เรียบร้อยค่ะ ตอนกลางคืน โหดอะ ช่วงแรกๆ คือแทบไม่ทันเลยอะค่ะ ในช่วงแรกนะ ต่อไปในน้ำ โอ้โห ในน้ำก็โหด ในน้ำเรามาเล่นสายอะไรดี ฟาร์ม ฟาร์ม ตัวนี้ นั่นไง เร็วเกิน เร็วเกิน อะ มาถึงก็แตกก่อนเลย ทุกคนเร็วเกินป่ะ เร็วเกินไปป่ะ เดี๋ยว <chuckles> ฟาร์มก่อน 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 ฮึบ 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 เฮ้ย <chuckles> ฉันตกใจ มันมาเร็วมาก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นพี่ปุ๊กอยากเล่นสายดาวนะคะ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ อันนี้ อันนี้ เฮ้ย ฉันไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลยอะ ใส่นี่ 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 สองแถว โอเค หลังจากนั้นเรามาดาวกันทุกคน อันนี้แล้วก็ผสมแมกเนต เอ้ย ผสมผิด ใช่ไหม สามอันเนี้ย มันจะเทพมากเลยใช่ปะ ฮึบ นี่ ดาว แม็ก เฮ้ย ไม่ใช่ ทุกคนว่าโอเคไหม สายนี้โอเคไหม น่าจะเอาไอ้ปูพื้นมาด้วยอ่ะ ไม่ได้เอามา <chuckles> ทุกคนมันละลานตามาก ตูม โอเค อยากทำอย่างนี้มานานแล้ว โอ้ ทำไมบางดาวบางดวงมันก็หายไป โอเค ข้างหน้า ปึ๊บ ใส่เข้าไป ตูม ต้องรอดีเลย์ดาวอ่ะ รอดีเลย์ดาวแบบตูมทีเดียว แล้วมันก็เคลียร์ทั้งแมปเลยนะ ได้อยู่ค่ะ ตูม ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ อื้อฮือ มันโดน มันโดนรถพอดี <chuckles> แผนกเติมดาวค่ะทุกคนดูไป ฉันคือแผนกเติมดาว นี่ไง มันมาเนี่ย โอ้โฮ ไอ้ตัววิ่งเร็ว ตูม เนี่ยมันมา มันมาเห็นเปล่า ตูม จะลองอยู่เฉย ๆ แล้วนะ ขี้เกียจเติมแล้วค่ะทุกคน เอามาดูกัน บุ๊กแค่ พี่บุ๊กอยากแค่เห็นว่าทำไมบางครั้งดาวมันหาย สงสัยอยู่ อ๋อ พี่ปุ๊กเห็นแล้วนะคะ มันมีซอมบี้ที่มันถือคล้ายๆตรีศูลนะคะ มันเขวี้ยงไง มันเขวี้ยงแล้วมาโดนดาวของเรา ดาวของเราก็เลยหายไปเลย ตูม ยังทรงพลังอยู่ ดาวหายก็ยังทรงพลังอยู่ค่ะ เฮ้ย ไม่ ฉันเริ่มกลัวๆแล้วแหละ เราจะมาตายตอนด่านสิบไม่ได้ ฮึบ เออ ฮึบ นั่นไง ฮึบ โอ้ โอเค โอ้โฮ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ten Flag Challenge นะคะ เอามาต่อค่ะกับ ten Flag Fox เดี๋ยวฟาร์มแป๊บหนึ่ง แล้วก็ต้องรีบเอาแมวน้ำมาเลยนะคะ ฮึบ ฮึบ นั่นไง ฉันได้ยินเสียงตัวกระโดด อ้าว มาถึงก็ไปเลยเหรอ ให้เวลา ให้เวลากันบ้าง ให้เวลากันบ้าง โอเค รู้สึกว่าตัวสีขาวมันจะกระโดดไกลมากเลยค่ะทุกคน ฮึบ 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 ตัวแมวน้ำมันดีนะ มันยิงไอ้บนฟ้าด้วย เอ่อ ตัง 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 ตอนนี้ตังไม่มี รอแป๊บหนึ่งค่ะ พี่ปุ๊กว่าจะใส่ฟักทองให้หมดทุกอันเลย เพราะว่าไอ้ตัวมันกระโดดไกลไง อะ อันนี้ทุกเลนแล้วนะ สาม สี่ แล้วถ้าเกิดเราวางทอดหุ่นไว้ข้างหน้ามันก็จะช่วยเรื่องไฟด้วยนะคะ ช่วยนิดเดียว ช่วยนิดนึง โอเค ในน้ำด้วย ในน้ำด้วย แป๊บนึงนะ นี่ นี่มีอะไรแตกยัง <chuckles> มีอะไรแตกยังนะ แล้วพี่ปุ๊กก็คิดว่า จะใส่ตัวบินตัวนี้เข้าไป แล้วก็ใส่บินเข้าไปอีก อุ๊ย ไม่ได้แล้ว โอ้โห ไอตัวขุดนี่มันมาเยอะมากค่ะทุกคน มันมาเยอะเกินไป มันมาเยอะเกินไป พลิก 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 โอเค โอ้ เงินไม่มี เงินไม่มีแม่เจ้า ทุกคน มา ไอตัวขุดมาเยอะ ตายเพราะไอตัวขุดเนี่ยแหละ ทีหลังเอาเห็ด พี่ปุ๊กเอาเห็ดนี้มาจัดการเลยดีกว่า เออเนี่ย เอาเห็ดตัวนี้มาจัดการ อย่างนี้ดีกว่าไหม เพราะว่าตัวขุดมันเยอะเกินไป นี่แฟลกเท่าไหร่ แฟลกแปด ไม่ได้จัดการข้างหน้าเลยนะ ทอดหมูฉันหายไปไหนหมด โอเค เริ่มกลับมามีตังค์นะคะทุกคน มาแต่ข้างหลังวะ เหลือจะเชื่อ เฮ้ย เห็ดนี้ใช้ได้อยู่ ใส่ ใส่สโล ใส่สโลเข้าไป ตัวบิน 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 บิน ปึ๊บ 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 ใส่นี้เข้าไป ใส่ตัวบิน ใส่นี้เข้าไป แล้วก็ใส่ตัวบิน <laughs> เฮ้ย โอเค โอ้โห โหดเหมือนกันนะคะทุกคน เอาล่ะ วันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และ อี พี หน้าเราก็มาเจอกันต่อนะคะ ใน ten Flag Roof ค่ะ บนหลังคา แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นด่านอะไร ด่านพิเศษใช่ไหม เออ ไว้เล่นกันนะคะ เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย